สวัสดีครับผมก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผม IT GARK-GARK นะครับผม วันนี้นะครับผมก็มีคำสั่ง dos นะครับผมสำหรับ Network นะครับมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่สองแล้วนะครับผมคลิปแรกก็ใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับผมก็สามารถกดลิงก์ด้านล่างเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมสำหรับคลิปแรกนะครับ ใครที่อยากรู้ว่าผมได้สอนอะไรไปบ้างนะครับผมก็กลับไปดูได้เลยนะครับผม สำหรับในคลิปนี้นะครับผมจะเป็นวิธีการ ดู IP ของเว็บต่างๆนะครับผมแล้วก็ วิธีการลบ IP เก่าของเราของเครื่องเรานะครับผมแล้วก็เป็นวิธีการเพิ่ม IP ใหม่นะไม่ใช่เพิ่ม IP ใหม่เป็นการขอ IP ใหม่นะครับผม ก็ในกรณีที่บางทีเราใช้ไปเนี่ย อาจจะมี IP ของเครื่องอื่นเนี่ยเหมือนกับเราหรือว่าชนกันนะครับผมเราก็ลอง ใช้วิธีนี้ดูนะครับอาจแก้ปัญหาในเรื่องของ IP ชนกันได้นะครับผม เรามาดูวิธีแรกกันก่อนนะครับผมเป็นการดู IP ของเว็บต่างๆนะครับผมว่ามีวิธีการดูยังไงนะครับเราก็ ไปเปิดตัว Command มาเลยนะครับผมก็พิมพ์ ซี เอ็ม ดี นะครับผม กด Enter ขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็เราจะเห็นหน้าแบบนี้นะครับผม เมนูแรกนะครับผมจะเป็น เอ็น เอส นะครับผม lookup นะครับผม ก็พิมพ์ตามผมเลยนะครับผม เอ็น เอส นะครับ lookup แบบนี้นะครับผมสมมุติว่าเราจะดู IP เอ่อดูว่า Facebook เนี่ยมันมี IP ของมันเนี่ย IP อะไรนะครับผมเราก็ใส่เข้าไปเลยนะครับผม ดับเบิลยู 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 นะครับผม แล้วกด enter นะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นว่านะครับผมมันก็จะขึ้น IP ตัวนี้มานะครับ ก็เป็น สามสิบเอ็ด นะครับจุดหนึ่งสามจุดหกเจ็ด แล้วก็จุดสามหกนะครับ อ่าทีนี้เราลองมาทดลองเข้าหน้าเว็บดูนะครับโดยใช้ IP ตัวนี้นะครับผมว่าเราสามารถเข้า Facebook ได้ไหมนะครับผมเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ พิมพ์ตัวนี้เข้าไปเลยนะครับผม สามสิบเอ็ด นะครับผม จุด หนึ่งสามนะครับผมจุดหกเจ็ดนะครับ จุด สามหกนะครับผม แล้วก็กด enter ได้เลยนะครับ นะครับผมก็จะเห็นว่าเราสามารถ เข้ามาในหน้าของ Facebook ได้นะครับผมโดยที่เราพิมพ์ตัว IP ตัวนี้เข้าไปได้เลยนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องพิมพ์ คำว่า ดับเบิลยู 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 ดอท Facebook ดอท คอม นะครับผมเอาแล้วทีนี้นะครับ บางทีเนี่ยเรารู้แค่ IP แต่อาจจะไม่รู้ชื่อเว็บนะครับผมเราก็ลองใช้วิธีเดียวกันนะครับ เราพิมพ์เข้าไปเลยนะครับผม เอ็น เอส นะครับผม lookup นะครับผม แล้วก็ตามด้วย IP นะครับผมอย่างเช่นผมจะใส่ IP ของ Facebook เหมือนเดิมนะครับผม ก็จะเป็น สามหนึ่งจุดหนึ่งสามจุดหกเจ็ด นะครับผมแล้วก็จุดสามหกนะครับ หลังจากที่เราพิมพ์เสร็จแล้วแบบนี้นะครับผมเราก็กด enter เข้าไปเลยนะครับ พอกด enter เข้ามาเนี่ยมันก็จะบอกอยู่นะครับผมว่าตัวนี้เนี่ยเป็น IP ของ facebook dot com นะครับก็จะเห็นตรงนี้นะครับผม อ่านะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ วิธีการดูนะครับผม IP ของเว็บไซต์ต่างๆนะครับ บางเว็บเนี่ยอาจจะมีหลายๆ IP นะครับผมอาจจะมีหลายเซิร์ฟเวอร์นะครับมากกว่าหนึ่งเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันก็จะมีหลาย IP มันจะมี IP มากกว่าหนึ่งนั่นนี่ก็ได้เหมือนกันนะครับผมเราสามารถใช้ IP ตัวไหนก็ได้นะครับผมในการ เข้าใช้งานในเว็บนั้นๆนะครับผมอาจจะเป็นพวกเว็บใหญ่ๆนะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูวิธีการยกเลิกหมายเลข IP ปัจจุบันนะครับผมอย่างเช่นนะครับเดี๋ยวผมจะ IP config ให้ดูนะครับผม IP ปัจจุบันของผมนะครับผมมันก็จะเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งหนึ่งจุดสาม นะครับถ้าผมต้องการยกเลิก IP เนี่ย ผมจะต้องพิมพ์ยังไงเราไปดูกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับผมให้เราพิมพ์คำว่า ip config นะครับผม แบบนี้นะครับผม วรรคนะครับผมแล้วก็กด slash นะครับ แล้วก็ release นะครับผม แบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับผมลองสังเกต ตัวรูปที่เป็นอินเทอร์เน็ตของผมตรงนี้นะครับถ้าผมกด enter ไปเนี่ย จะเห็นว่า IP ตรงนี้นะครับไม่ขึ้นแล้ว gateway ไม่ไม่ขึ้นแล้วนะครับผมแล้วก็อินเทอร์เน็ตตรงนี้เนี่ยกลายเป็นสีเหลืองนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันโดนตัดอินเทอร์เน็ตออกไปแล้วนะครับผมก็คือเน็ตเราจะใช้ไม่ได้นะครับ ทีนี้นะครับเราจะทำยังไงนะครับในการใช้คำสั่งเพื่อที่จะขอ IP ใหม่นะครับผม ก็พิมพ์ ip config เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ slash นะครับตามวรรคนะครับผม ip config วรรคแล้วก็ slash นะครับผมพิมพ์ว่า renew นะครับผม แบบนี้นะครับ แล้วกด enter นะครับผม รอสักครู่นะครับผม คอมพิวเตอร์ของเรานะจะส่งคำขอ IP นะครับผมใหม่นะครับ ไปที่ตัวเราเตอร์นะครับผมหรือว่าตัวเซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับ วิธีนี้นะครับผมจะใช้ได้กับ การตั้งค่า IP แบบอัตโนมัติเท่านั้นนะครับผม ก็คือถ้าเราทำการ fix IP ไว้เนี่ยหรือว่าเครื่องอื่นๆเนี่ย fix IP ไว้นะครับ จะไม่สามารถทำได้นะครับผมมันก็จะได้ตาม IP ที่เรา fix ไว้นั่นแหละครับผม ทีนี้นะครับจะเห็นว่าทำไม IP ของผมเนี่ยมันถึงได้ตัวเดิมนะครับ ก็คือในกรณีที่เครื่องของเราเนี่ยใช้งานเครื่องน้อยนะครับผมหรือว่า IP ตัวนี้เนี่ยไม่มีปัญหาหรือว่าว่างอยู่เนี่ยปกติระบบจะรัน IP เดิมมาให้เรานะครับผมก็คือ IP นี้มันใช้ได้แน่นอนอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าในกรณีที่ IP มันชนกันหรือมีปัญหานะครับ เราก็จะได้ IP ใหม่นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่ติดปัญหาตรงไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์สอบถามได้ที่ใต้คลิปนะครับผมหรือว่าจะเข้าไปคุยกันได้ที่ Facebook IT GARK-GARK นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ